ประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสาน เทศกาลดอกคูนเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การจัดงานในวันนี้ถือได้ว่า เป็นงานสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ในภาคอีสาน โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการอนุรักษ์และส่งเสริมประเพณีอันดีงามของไทยให้คงอยู่สืบไป สอง เพื่อส่งเสริมความรักความสามัคคีของประชาชน ในการทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ สาม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยตามนโยบายของรัฐบาล สี่ เพื่อส่งเสริมอาชีพและการพัฒนารายได้ของประชาชนในท้องถิ่น การจัดงานในครั้งนี้ ได้มีการจัดงานรวม แปด วัน แปด คืน โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีกิจกรรมการประกวด การละเล่น และการแสดงที่ส่งเสริมประเพณีของท้องถิ่นมากมาย ในการจัดงานครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุน ส่งเสริม ช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมทั้งชุมชนต่างๆเป็นอย่างดียิ่ง ในด้านกำลังทรัพย์ แรงกาย สิ่งของ ทำให้การจัดงานดังกล่าว ยิ่งใหญ่ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี สามารถประชาสัมพันธ์การจัดงานตามสื่อต่างๆได้ทั่วประเทศ เทศบาลนครขอนแก่นและชาวจังหวัดขอนแก่น จึงขอขอบพระคุณทุกหน่วยงานไว้ณโอกาสนี้ด้วย
วันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญ และก็ถือได้ว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเปิดงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูนเสียงแคน และถนนข้าวเหนียวประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เทศบาลนั้นภายใต้การนำของท่านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ดอกเตอร์พีรพลพัฒนาพีระเดชนั้นรวมทั้งคณะผู้บริหาร ได้จัดงานอันยิ่งใหญ่ แทบเรียกว่าทั้งปีก็ว่าได้ เพราะวันนี้นั้นได้รับการสนับสนุนจาก เก้าสิบเก้า ชุมชนในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ได้มาร่วมงานกันอย่างมากมาย และมาช่วยกันเพื่อส่งเสริมประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสาน เทศกาลดอกคูนเสียงแคน และถนนข้าวเหนียว ซึ่งถือได้ว่าเป็นงานที่ติดตลาด แล้วก็เป็นงานที่หลายหลายภาคของประเทศไทยให้การอิจฉา เพราะว่าการจัดงานของเรานั้นเป็นการจัดงานที่ มีความสนุกสนาน ไร้ซึ่งแอลกอฮอล์ และก็ทำได้รับความสำเร็จ เป็นจังหวัดแรกของประเทศ ผมเชื่อว่าวิสัยทัศน์ของคณะผู้บริหารเทศบาลนครขอนแก่น เป็นเครื่องยืนยันว่าได้คืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่น ตลอดมา
ช่วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในการเปิดงานจะเป็นเปิดงานโดยการตำบักฮุงครับ
ค่ะเรียนเชิญท่านธนวัฒน์พลอยโสพลรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกรุณาหยิบพริกค่ะ
ใส่พริกตำบักฮุงต้องใส่พริกแมนบอ แมนตบมือให้ท่านรองผู้ว่าเนี่ย
นายกพีรพลพัฒนพีระเดชใส่กระเทียมค่ะ
เอาตำบักฮุงเราใส่กระเทียมใส่ต้นหอมบอ บอ บอบอ
ดรพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์ค่ะเซิร์นเอาบะฮุงใส่สละลา
นายกอบจใส่เส้นบักฮุงใส่ใส่หน่อยใส่หลายบักฮุงดิบก็มีบักฮุงสุกก็มีคือใส่หน่อยแต่ท่านนายก มันฉี่พ่อเพชรดิ
ท่านต่อไปค่ะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมะเขือเทศหรือบักเขียเคี้ยค่ะ
อ้าวใส่บักเขือเคี้ยว ตบมือครับตบมือผมจะได้ดีๆมันนอน
ท่านรองนายกธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์ค่ะเชิญหยิบบักทัว บักทัวขวค่ะ
อ๋อใส่บักทั่วน้ำบ่ไปตำไทยที่นี่
ตำไทย
โอ้อ้าวอ้าวไทย
มั่วซั่วไปรวดเขาเอิ้นว่าตำซั่ว
เอา เตี้ยเอา
ค่ะเรียนเชิญท่านรองนายกจรนพทองโสภิตค่ะเอาบักทัวฝักเย้าใส่ค่ะ
อาบัก อ่าเหยียบใส่ใส่พ่อเดชด้วยท่าน
เรียนเชิญท่านรองนายกธวัชชัยรื่นรมศิริค่ะผู้นี้มักน้ำตาลค่ะ
เออเบาหวานเบาหวานท่านลองหรือน้ำตาลเปรี้ยมจังอร่อยจังแซ่บเนาะเอาแซ่บบ่นัวอยู่ผู้เพิ่นตัก
ปลัดสุวรรณิศิลาอ่อนค่ะน้ำป่าเด้อค่ะเด้อ
ท่านปลัดใส่น้ำปลาครับ
อันผู้สุดท้าย ผู้งามงามมากหลายประแดกได้ค่ะประแดกดรอ่อนอนงค่ะ
เอาใส่ให้พอดีนะท่านรองเด้อใส่หลายเข้มเด้อเข้มเด้อค่ะโอ้ยหอมมอประแดกเนาะ
เปิดเราบานเนี่ย เทพีสาค่ะ
ครับเจ้าพี่สามมอบจากให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านผู้ว่าครับพวกผมจะนับนะครับพวกเรานับช่วยกันนับนะครับ หนึ่ง ดังๆ
สอง สาม
เอาอยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องเด้อท่านพอเมืองเปิด งานสุดยอดตรงทุ่งครับที่แบบตลาดที่สุดในโลก ขอให้ชาวขอนแก่นอยู่ดีไม่แห้งครับ ปรบมือครับปรบมือคนปรบมือจะมีโชคครับ ครับ
ใครเฮคนนั้นจะรวย ใครเฮคนนั้นจะสวย ใครเฮสามีรักสามีหลง ใครเฮลูกหลานจะเจริญรุ่งเรือง ใครเฮสามีจะพักดี ใครไม่มีสามีปีนี้ท่านจะได้ขี่แน่นอน เอาเฮกันหน่อย แล้วอย่าลืมนะครับ
ได้เวลา จี หอย ผู้ใดบ่เคยเป็นหนอน สายสายพี่น้องฟังสายฟังหมอ ฟังหมอ สาวสำรอยบุหูจักสากกระเบือถ้าพิเศษโอ้เห็นด้วยตาเจ้าของเลยแทบสิบ่ซื้อเลยว่านี่คือสาวของจ
เสียงหวานๆเลย รองเท้าน้ำลายร้อนงอ เห็นแล้วน้องลาเลยอยากมาที่วอ อายไปมาที่โคไปมาดาวเรา น้องชอบเกาหลีน้องเลยชอบเกาหลีไปกินกิมจิลืมสัมผัสเสียบ้านเขา ความเหงา มันเข้าสิงสู่หัวใจ สายลมอ่อนไหว เรื่องราวสุดใจ ทน เมื่อเธอ ไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วยกัน เห็นที่ว่าฉัน ต้องรีบหาทางได้เจอ